สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีก 1 รุ่นนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะสำหรับในช่วงของท้ายๆสิ้นปีแบบนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ รองรับให้สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการออกรถกระบะตอนเดียวนะฮะหรือว่ารถกระบะที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับเขารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราอยากจะมาแนะนำและก็นำเสนอให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอันฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและคุณลูกค้าได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J ไฟฟ้าเป็นรถปี 2019 นะครับตัว REVO นี่ตอนนี้นะครับหรือว่าในช่วงก่อนหน้านี้เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมมากนะครับวันนี้อันอาจจะดูแปลกๆหน่อยขออนุญาตใส่หมวกนะครับเพราะว่าแดดแยงตานะครับแล้วก็เหมาะสมกับตัวรถเข้าใหม่เลยนะฮะ REVO นี่ถือว่าเป็นรถกระบะตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเยอะนะครับจากคุณลูกค้าหลายท่านทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าอะไรในส่วนตัวรถนะฮะแล้วก็เป็นแบรนด์โตโยต้านะครับถือว่าเป็นแบรนด์หลักอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะซื้อง่ายขายคล่องครับอะไหล่สามารถหาได้ง่ายศูนย์บริการเยอะนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะไปจอดซ่อมจอดเสียที่ไหนก็แล้วแต่มีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนตัวคันนี้เนี่ยราคาย่อมเยานะครับเป็นมือสองที่สภาพเปรียบเทียบป้ายแดงได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งพ่วงเติมมาด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นรองรับให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วนะฮะไม่ควรพลาดโอกาสดีๆแบบนี้กับการออกรถกระบะตอนเดียวนะครับในส่วนของตัวรถนะครับก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะแน่นอนในเรื่องของตัวคุณภาพเราไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนครับรับประกันในเรื่องของตัวการใช้งานเลยนะครับเราดูแล้วว่าเฮ้ยรถปี 19 แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาตัวรถไม่สวยมาขายสำหรับคุณลูกค้าหรือว่าให้คุณลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยแน่นอนนะครับซื้อไปใช้ไปซ่อมไปนะครับรถพวกนี้ราคาไม่ใช่บาท2บาทนะครับไม่ได้ซื้อไป จอดไว้ดูเล่นมันก็คือใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือว่ากระบะเพื่อใช้ในการบรรทุกนะครับตัวคุณภาพตรงนี้เราต้องคัดมาอย่างดีเลือกมาอย่างสวย และก็ต้องเป็นรถที่ดีที่สุดเพื่อให้คุณลูกค้าได้มาออกรถกับทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแน่นอนว่าในส่วนของตัวปี 2019 โมเดลตัวนี้นะฮะยังเป็นตัวหน้า A1 อยู่นะครับหรือว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบสีดำด้านนะครับแต่จริงๆ ถ้าเกิดใครซีเรียสหรือว่าอยากได้หน้าแบบหล่อๆหน่อยหรือว่าอยากได้แบบโฉมใหม่หน่อยถามว่าเปลี่ยนใส่เป็นหน้า Rocco ได้ไหมได้ครับเปลี่ยนใส่เป็นหน้า minor change ได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับโลโก้หลอดไฟหน้าอะไรอย่างนี้ก็เป็นเดิมๆโรงงานนะครับตัดหมอกไม่มีเดี๋ยวตรงนี้เรามาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับอันขออนุญาตเปิดในส่วนของตัวเครื่องให้คุณลูกค้าดูสักนิดหนึ่งนะฮะย้ำนะครับว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดตรงไหนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับตัวเครื่องนี้แน่นอนถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวขุมกำลังเนี่ยมันจะเป็นขุมกำลังที่เป็น GD แล้วนะครับสำหรับตัวปี 2018 นะฮะ 18 up ขึ้นมาถึง 19 นะปัจจุบันตอนนี้นะฮะสำหรับตัวโฉมนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง 2GD FTV 2393 cc นะครับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น 6 speed แล้วเรียบร้อยนะครับมันก็จะเพิ่มอัตราทดขึ้นมาอีก 1 เกียร์นะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มแต่อาจจะมีคราบเปิดฝุ่นเคลือบฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปรงหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะครับคันนี้เนี่ยซีเรียสนะฮะเพราะว่าอะไรมันเป็นรถปี 2019 รถเข้าใหม่นะครับรีโวที่คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาทั้ง โทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาใน inbox หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะฮะส่วนใหญ่อยากได้เป็นตัวรถปีใหม่ๆหรือว่าหา 2.4 ที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น 6 speed วันนี้จัดไปครับคันนี้จบเลยใครสนใจติดต่อเข้ามาโดยด่วนนะครับบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับในช่วงของเดือนธันวานี้นะฮะแน่นอนว่าฟรีดาวน์ได้นะครับเพราะว่าหลายๆสถาบันการเงินเนี่ยตอนนี้เขามีการ up ยอดหรือว่า up เครดิตหรือว่า up ในส่วนของตัวเงินกู้ให้ขึ้นมาได้เยอะแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันหน่อยนะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับขาวของ Revo จะเป็นขาว super white นะฮะหรือว่าขาวสว่างนะครับถ้าเกิดรถมันโดนมารถมันชนมารถมันไม่สวยรถมันโทรมนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่านะฮะเพราะว่าตัวสีพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นจากโรงงานแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นกันดีนะครับส่วนตัวล้อนี่ก็ยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเรามาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งจะเอาเป็นตัวกระทะผ่า 14 15 ยางมิชลิน XCD วิ่งสั้นวิ่งยาวแล้วแต่นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ย 2.4 นะครับก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวกระจกมองข้างนี่ก็จะเป็นสีดำด้านนะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครซีเรียสเนี่ยนะครับเพราะว่าตัว 2.4 เราต้องเข้าใจ standard ของตัวรถว่ามันจะเป็นตัวไฟเลี้ยวแก้มข้างแบบนี้คือเดิมๆอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดอยากได้แบบซิ่งๆหน่อยเปลี่ยนเป็นพวกแบบตัวกระจก half square อะไรแบบนี้นะฮะสบายๆอยู่แล้วนะฮะค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ตามกำลังทรัพย์ของเราด้วยนะครับ ส่วนตัวล้อหลังนะฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับถ้าเกิดจะเอาเป็นพวกแบบล้อกระทะอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราก็มาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เนี่ยคือสภาพแบบเดิมๆเลยนะครับเพราะว่าบางคันเนี่ยอันอยากให้คุณลูกค้าเห็นแบบเดิมๆแบบนี้นะครับเผื่อว่าคันนี้เนี่ยอาจจะเอาไปใส่ตู้แล้วนะฮะอาจจะเอาไปใส่คอกแล้วดูกันเป็นแบบเดิมๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ตู้ใส่ล้อแม็กใส่ล้อกระทะยังไงเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวแบบเต็มๆอีกกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวไฟเบรกหน่วย3นะครับ LED นะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับช่วงล่างยังเป็นแบบเดิมๆโรงงานถ้าเกิดรีโวเนี่ยนะฮะในส่วนตัวแหนบเนี่ยเดิมๆก็จะมี5แผ่นนะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้เราเสริมแหนบเพิ่มเติม1แผ่น2แผ่น3แผ่นว่ากันไปครับตามลักษณะงานที่คุณลูกค้าจะเอาตัวรถไปวิ่งนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถไป fix หรือว่ากำหนดได้นะฮะว่าคันนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นว่าคันนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคุณลูกค้าหลากหลายแบบนะครับหลากหลายกลุ่มลูกค้านะฮะและก็หลากหลายการใช้งานนะครับถ้าเกิดเราไป fix อะไรแบบนี้คนนี้ต้องการวิ่งแบบนี้คนนี้ต้องการล้อกระทะแบบนี้นะครับยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นให้สำหรับคุณลูกค้าได้นะครับตรงนั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราให้คุณลูกค้ามาเลือกกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของ body ด้านนอกของตัวรถนะครับปี 19 ไม่ต้องคิดอะไรเยอะบ้านๆเลยนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานนะครับเป็นรถมือ2ก็จริงแต่ว่าคันนี้สภาพป้ายแดงเลยนะครับคราวนี้เรามาดูใน2ตัวภายในกันสักนิดนึงนะฮะเราไล่กันแบบบ้านๆเลยนะฮะละเอียดละเอียดแบบยิบๆหน่อยนะครับเพราะว่ารีโวเนี่ยแน่นอนว่าคุณลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube หรือว่าหน้าเพจนะฮะของปฏิพัทธ์ออโต้ก็ดีนะครับตรงนี้น่าจะเห็นตัวรีโวกันบ่อยแล้วนะครับในส่วนตัวภายในนะฮะกุญแจสำรองนะครับเป็นตัวกุญแจรีโมทมีให้ครบเลยนะฮะ2ดอกนะครับส่วนของตัวออปชันมีอะไรบ้างนะฮะก็จะมี Airbag 3 ใบ ABS นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB AUX นะฮะ CD วิดีโอ MP3 นะครับตัวแอร์ก็เป็นแบบปรับ manual ปกติส่วนตัวเกียร์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น6 speed แล้วใครที่อยากได้อัตราทดเพิ่มขึ้นมาเกียร์หนึ่งเป็น 18 19 แบบพวกนี้ก็ขอแนะนำเป็นตัวปี 19 คันนี้เลยนะครับกระจกไฟฟ้าจากโรงงานมี central lock ให้มองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี่ 2.4 จะเป็นเบาะแบบ 60 ต่อ 40 นะฮะเป็นเบาะหนังสีดำเดิมโรงงานนะครับ 2.8 2.4 เราดูในส่วนตัวเบาะตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น 2.4 ที่เป็น 4 ขอมันจะเป็นภายในเหมือนกับตัว 2.8 นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะแบ่งแยกสำหรับคุณลูกค้าที่ยังจำแนกไม่ค่อยได้นะครับตรงนี้ก็เพิ่มเติมให้นะครับเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเราพูดกันได้เรื่องบ้านๆอยู่แล้วพวกนี้นะครับอันอยากจะให้คุณลูกค้าดูในส่วนตัวสภาพความสวยงามของตัวรถความใหม่ของตัวรถความน่าใช้ของตัวรถนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่มีวันตายอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะฮะในช่วงของยุคเทคโนโลยีหรือว่า หลาย ๆ อย่างที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ คนก็ต้องสั่งซื้อของออนไลน์ คนก็ต้องสั่งซื้อของกินนะครับ ของใช้อุปโภคบริโภคทั่วไป พวกโลจิสติกแบบนี้เนี่ยนะฮะ หรือว่าโลจิสติก4ล้อแบบนี้เนี่ยนะครับ ยังมีความต้องการในตลาดสูง หรือว่ายังมีความน่าใช้ในกลุ่มคนลูกค้าที่ต้องการรถกระบะตอนเดียวอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าตรงนี้โดยเบื้องต้นเลยคือทางร้านเราทำให้ครบจบภายในร้านเดียว เรากล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ไม่ว่าลักษณะงานของคุณลูกค้าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เรายินดีและก็พร้อมที่จะทำให้นะครับ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาเลือกตัวรถกันก่อน เครดิตเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับทำอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับรายได้ไม่พอก็หาคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมสักคนหนึ่งแค่นั้นเองง่ายๆ ไปได้เราบอกไปได้ครับ ไปไม่ได้เราบอกไปไม่ได้นะครับ เราไม่โกหกลูกค้า เราไม่หลอกลวงลูกค้า เราอยากให้คุณลูกค้าที่มาออกรถกันที่ร้านเราได้สินค้าและก็ความประทับใจที่ดีที่สุดนะครับ รับรองเลยว่าในเรื่องของตัวพวกรถกระบะตอนเดียวพวกนี้เนี่ยเราไม่ได้แพ้คนอื่นแน่นอนนะครับ อยากดูในส่วนของตัวรีวิวรุ่นอื่น ๆ หรือว่าอยากดูในรีวิวของที่คุณลูกค้าท่านอื่นเขารับรถไป ลองเข้าไป search ดูได้ในช่อง YouTube นะฮะก็คุณลูกค้าดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปเลื่อนดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ อย่างนั้นบอกว่าใครยังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะหรือว่ากดแชร์ให้กับทางเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานหรือว่าคลิปวิดีโออื่นๆด้วยนะครับ วันนี้อ่านก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ใส่ตู้เสร็จใส่ล้อแม็กเสร็จใส่ล้อกระทะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามารีวิวกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวราคานะฮะสำหรับคันนี้ 2.4 ตัว J ไฟฟ้าปี 19 นะครับ ราคายังไม่ confirm เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ ใครสนใจดูคลิปนี้แล้วติดต่อเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนครับ แล้วก็วันรับรถคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก 5,000 บาท หรือจะเอาไงส่วนของตัวเงิน 5,000 นั้นมาเป็นส่วนลดในตัวของเงินดาวก็ได้ หรือว่าจะเอาตัวเงิน 5,000 นั้นมาแปลงเป็นใส่หน้าล็อกโคก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ว่ากันอยู่แล้ว เรามีโปรแต่ถ้าเกิดถามว่าอย่างอื่นๆ ยังได้เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับ เราจดทะเบียนลงเล่มให้นะฮะทุกอย่างคือครบถ้วนหมดตู้ทึบเดี๋ยวมาเลือกกันได้นะครับ1เมตร80เซน2เมตรหรือว่า2เมตร10ตามการใช้งานหรือว่าตามที่บริษัทที่คุณลูกค้าจะเอารถไปวิ่งเขากำหนดนะครับวันนี้ก็รายละเอียดประมาณนี้แบบคร่าวๆเลยใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับมีเข้ามาใหม่แล้วคันเดียวมาไวไปไวใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับสำหรับวันนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ